น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา มาจัดทรงนะครับ จัดทรงของเวฟ เวฟร้อยสิบนะครับ วันนี้เราก็จะ มาถอด stand นะครับ stand คู่นะครับ stand คู่แล้วก็ โหลดหน้านะครับ โหลดหน้าให้ล้อมัน ชิดเข้าไปอีกนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าโหลดหน้ามันประมาณกี่นิ้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็ดูให้มันทรงมันสวยก็ขนาดไหนก็ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ เราจะมานะครับ ใส่ถังมิเนียมด้วยนะครับ วันนี้ จะมาใส่ถังมิเนียมด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นถังเดิมอยู่นะครับ นี่ครับก็เป็นถังเดิมนะครับ ถังเดิมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูนะครับว่า ว่าถังน้ำมันเดิมนะครับ ของเดิมกับถังน้ำมันมิเนียมนะครับ มันจะ เบากันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมถืออยู่นะครับ ถังน้ำมันมิเนียมนะครับ นี่นะครับ มันก็เบานะครับ เบาเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะใส่ได้น้อยกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลย ไป ตอนนี้ เราก็จะมา โหลดหน้านะครับ โหลดหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็อุปกรณ์อะไรก็เตรียมมาไว้แล้วนะครับ ก็ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ถอดล้ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็แกะบังโคลนหน้าออกนะครับ บังโคลนหน้าก็จะมีน็อตด้านหลังนี้นะครับ น็อตด้านหลังนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ด้านในหนึ่งตัวนะครับอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดล้ออะไรออกก่อน กันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ถอดบังโคลนหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับถอดน็อตนะครับสองตัวนะครับ ที่โช้คนะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็โหลดเอาตามใจชอบเลยนะครับ
Okay.
ก็ดูความเหมาะสมอะไรกันด้วยนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะโหลดเป็นกี่นิ้วนะครับเพราะว่าผม ดูว่ามันสวยแค่ไหนก็ โหลดไปแค่นั้นนะครับก็ไม่ได้ว่าจะมาโหลดหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับก็เอาตามสภาพก็แล้วกันนะครับว่ามัน จะโอเคแค่ไหนนะครับ ชัดเลย
เอาเลยนะ
เออ
เจ็ดเค
ลองจับมา
ไม่นะ
รถมาเหรอ
ไม่ประกาศเคมีหรอ
คิดอะไรมา
อยากน้ำมัน ซิม
คิดอะไรก่อนเดี๋ยว สูตรนะครับก็ใส่แกนล้อไว้นะครับมันจะได้ เท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำนะครับ เหี้ยจะขี่ไม่ได้อีก โหดเกิน
เอาเลยเอาเลยเอา
<laughs> แบบนี้นะครับคือ
ส่งเสียง
ไม่ต้องลงหลุมหรอกครับแค่ใส่บังโคลนหน้ายังใส่ไม่ได้เลยนะ โหลดเพิ่มอีกหนึ่งนิ้ว ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้โหลดหน้าเสร็จแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับนี่ครับ ก็ ผมเมื่อกี้ผมโหลดเพิ่มไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว ก็จะได้ประมาณนี้ครับคือต้องเว้นระยะแบบว่าลงหลุมลงอะไรด้วยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็กะว่า ขี่เล่นแล้วก็ไปใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวทรงมันก็จะประมาณนี้ครับ โอเค
ส่งได้พี่ส่งได้
มาได้ไหมวะ
ได้ได้ได้ส่งได้
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาประกอบ หน้าก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ร้อยสิบของเราได้จัดทรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาให้ดูทรงกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ถามว่า คลิปนี้ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับคลิปนี้ก็ได้ ถอดนะครับถอดสแตนคู่ไปนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปสอนถอดนะครับก็หาดูกันใน YouTube นะครับน่าจะทำกันง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็ได้โหลดหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับชุดหน้า ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอเคครับจัดทรงกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยว รอดูคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ว่า ลองไปเทสร้อยสิบนะครับว่ามันวูบไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ารถมันไม่วูบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาร้อยสิบไปจับ จี พี เอส ใหม่นะครับ ตอนนี้สเต็ปมันคือแคมเรือนหัวฉีดนะครับ แคมเป็นแคมของช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เรือนเดิม ปากยี่สิบแปดนะครับ เรือนเดิมปากยี่สิบแปดแล้วก็หัวฉีด คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับก็ สเต็ปมันมีประมาณนี้นะครับแล้วก็สเตอร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสเตอร์กันนะครับสเตอร์เป็น สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับ เฮ้ย สิบสี่ สามสิบ ยังเป็นสิบสี่ สามสิบนะครับโอ้ผมก็นึกว่าสิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับนึกว่าน้องมันเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสิบสี่ สามสิบนะครับเดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกคนไม่ไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ